นี่สองมัดสามมัดสี่ทั้งตัวใหญ่น้องก็เห็ดได้ปะ <c oughs> เปด็กได้ปะเจ้ <c oughs> าเด็กได้ปะอ่าน้องนี่เออไอ้นักเดาปีน้องไงน้องโอ้เห็ดอันอจะขันบันไดพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขันเนาะเจ็ดขันก็พอดีงามพีนน่น้องเลยเป็นเด็กคุเด็กขีก้เนาะ ขีกอยู่คูหนีเพื่อนพี่น้อง,งเอ่ยคำโมเมนต์เจ็ดกับเกนะ้าเนาะมีสองยางนี่ที่ว่าทางพวกเฮาเคยเหดมาอ่าเอ่เอเอ่เอเอาพี่น้องไงเนาะงามงามเนะาะป,าปาลาพาละเบายางเลาะพังๆนั่นอยู่เนาะโอ้หักแด้นี่พี่น้องเไยเนาะงามงามเอาสีนี่บ่ให้บ้านน้องบุตรเพิน่นเนาะชาวบ้านแกงอันทองนี่พี่นะ้องเไยงามได้สีนี่ก็ได้ เป็นสีอันเท่าน,นี่นะเพิ่นอันอนะเพิ่นบุญฮู้กอนเนาะจังตอกตะปูมันจังบปเตกเนาะอ่อืเอาบัดรูปเบิ้งข้างในบัดอยากจะค่ายสีฟ้าเนาะมันอยากจะค่ายเป็นสีฟ้าเนาะสีสีค่าๆแบบนึง เธอสว่างสว่างเฮ็ดนี่เฮือนแกล้งนี่เออโอเคพี่น้องเลยเนาะตอนนี้ทางเบ้าจันพี่น้องเลยเนาะตัดภาพบรรยากาศมาทางพี่พี่น้องเลยเนาะบรรยากาศตอนบ่ายสองโมงเนาะเมื่อวันที่ สี่แล้วพี่น้องขอโทษขออภัยมือเศร้านี่ว่าวโบ้ถือวันที่สิบสี่วันพุธมือนี้พี่น้องเลยเนาะอ่ามาเอาตัดภาพบรรยากาศมาทางบ้านของน้องต้นกล้าเพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะสบายดีวันได้เขาเฮียนเมื่อแล้วมาแล้วเนาะวานนี้อันเบ้ามาซอยกันเนี่ยเออมันมาออนลูกติ่งลูกติ่งเนาะลูกติ่งมาให้ ทางบอกเคยลาเพิ่อนฝากกันลูกติ่งมาเพิ่นว่าเอาไปแก้ไปทิมไว้ให้แน่เพิ่นว่าพี่น้องเลยเนาะอาจารย์ก็เลยเอามาเมื่อนี้สองมัดสามมัดสี่ทั้งตัวใหญ่น้องก็เห็นได้ปะแบกได้ปะเจ้าแบกได้ปะอ่าเนาะนี่เออที่นักดิอืมเอาขึ้นได้ปะปุบ๊บแล้วเหยียบรถ หยบเลยยื้อหยิบรถหันแห้งยี่เด้น like. <laughs> no ้องคนกระบดนี้พี่น้องเลยเนาะโหลดขึ้นรถลงรถได้สบายสบายดีสบายดีพอเนาะมักขนาดเสือนี่เนาะไม่ได้เอาให้เล่าอีกคนจักตัวพี่น้องเลยเบอร์ล้วเบอร์แล้วอืมเอาเบรกได้บอไปเนาะมาเบิ่งก่อนเพิ่นใส่หอดใส่อะไรเพื่อนพี่น้องเลยมือนี้เนาะ ทั้งหมอกขีลาเพิ่นยิงแรนขึ้นเพื่อนน่องเซยอยู่เนาะเพิ่นฝากให้อันเบามาหาก่อนเดี่ยวเอาเลยคนนี้อืมพอจอดถึงเลยนะนะใส่เป็นฟ้าสีเทาเลยพี่น้องบ้านของน้องเพิ่นนี่นะเนาะแต่เป็นสีเทา โอ้ใกล้แล้วสันนิพี่น้องเลยเนาะมอืใส่ทางนั้นเรียบร้อยลเลยเพิ่นเห็ดจักมือแล้วครับมันเพิ่นใส่ภานี่ยมือนี่บอกโอ้ได้สองมือเลยได้ซสำน,นี่เนาะโอเพิ่นอัด์ตตัวขังนีิก่อนโอ้ได้ครึง่งหนึ่งเลยได้พี่น้องเลยเนาะใกล้สิเห็นความจริงแล้วสันนิพี่น้อง,งเลยอนันเทาซื้ออนันนี้มา อีหยังก็เพิ่นเอิ้นบ้านเจ้าเอิ้นหยังสลับเปาเออปั่นกันเด้อเนาะ4อัน5อัน4อันอ่าปั่นกันปั่นกันบ่ได้ซื้อ M100 ซื้อสลับเปาแทนมื้อนี้อ๋ออันนี้เพิ่นบ่ได้เห็นว่าบ่ได้เฮ็ดแบบก่อบล็อกไมาเฮ็ดตีโค้งไปชี้เลยเทเข้านี่เลยโอ้สูตรใหม่เล่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะคักคือกันเด้ไปซี่ก็ได้เนาะ จังบัเปืองดินบล็อกเนาะเอออ่ะอินไลน์เลยไงอืมินลายกัพออยู่เนาะเบิดนี่เนาะอืมอ่าอ่าอ่าพี่น้องเลยเนาะโหเห็ดพัน,หน,หนเดะจ็ดขั้นบันไดพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดขันเนาะเจ็ดขั้นกับพอดีงามพี่น้องเลยเป็นเด็กคูเด็กขีกเนาะอืมขีกอยู่คูนนหนีพันเดะพี่น้องเลย คำว่าเป็นเจ็ดกับเก้าเนาะมีสองอย่างนี่ที่ว่าทางพวกเขาเคยเหดมาอ้าโหเบิดไปจักเบิดไปจักแผ่นนะไอ้ปลาสล่าเหรอนายเติมมีเดนลายกับคือว่ามันละอากาศเบื้องล่างกับสีเนี่ยเบื้องนี้ก็ซ้ำแบบกับมันสีกันหอกนี่อีกเนาะกาพออยู่เนาะ เบิ้งกันเบิ้งกันเบิ้งใส่แผ่นเสผ้าแล้วมันเป็นนี่เลยเด้นี่เบิ้งเลยพี่น้องเลยเนาะงามอยู่บ่ปึ๊บโอ้โถเนาะสีเทาพี่น้องเนียเบิ้งเลียวก็ราคาแพงเนาะอืมอันดับขอบประตูเพิ่นยังบ่ทันบ่ได้ยงอมบ่บ่เคยหลาเพิ่นบอกบ่ได้ให้งอมบ่เออเนาะไอมันก็ตัดกันนี้อยู่ใส่พี่น้องเนาเพราะว่าเป็นสีเทาเนาะนสีเทา โอ้ก็ oh, okay. จะได้ขึ้นเฮือนใหม่น,น,น,นี่เด้อซัมนน่เนาะมารอบหน้านี่ได้กินต้มไก่เจ้าได้นี่เนาะเออมารอบหน้านี่ถือว่าสำเร็จเด้่นี่พี่น้องเลย <laughs> เอแผ่นผาพนพอ่อเนาะอืมกินต้มไก่รุดงามงามอ๋อหรือเนาะมีไทยสร้างเพิ่นเข่าหากรเข่า,ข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 าได้สองมือเนาะได้ซำมเน่สองมือได้ซัมเน่อีกสองมือก็แล้วแห้ะนี่พี่น้องเลย บ่ม <um> ีแต่บ่ว่าบ่ม um ีต้มไก่กะเอาหน่อไม้แลกินอือแกงหน่อไม้ก็ได้ติเนาะได้เออๆๆเอาไปนําให้เนาะงามๆเนาะพาพาลบ้าย่างเนาะพังๆนั่นมึงอยู่เนาะโอ้คักแด้นี่พี่น้องเางามเอาสีนีบ่ให้บ้านน้องบุเพิ่นเนาะอยู่บ้านแกงอันทองนี่พี่น้องเอ้ยงามเด้สีนี้ก็ได้เป็นสีอันเทา เท่าคอนบุรีเขาแบบโมเมนต์เท่าเข้มนะเท่าสว่างนอยน,นึงเป็นอย่างไรเบิ้งแล้วกอะเห็ดให้เคลื่อนหลังนี่แบบดูแพงขึ้นเนาะไปะย่างไปเพิ่งอยู่โอ้เป็นมีหลังลานหลังยังข้างเนด้นี่พี่งงน้องไ้สร้างเนาะเอหัวยากเข็ดอันนั้นอีกงามงามงามพี่น้องบ้านนะี่เนาะสุดยอด คนเอาโตัวทั้งทิ่งนี่ตัดขอบเป็นเป็นผามอันเป็นร่มเป็นสีแดงนเนาะเป็นอีกหลังหนึ่งพี่ตังไงเนาะที่ว่ากำลังที่สำเร็จนเนาะงามด้วยลูกติงกับคือสิพ่ออยู่เนาะสามเดือนใช่ไหมจักไปเนอะมิแต่ให้สร้างเพื่อนจัดใช่ให้มันเวัดนั่นแหละเนาะถึอเทื่อนอกงเงินต้นกล้าได้ลูก ยันลูกเราหลอดออกนะเนาะไอ้มันทีมันยังเด็กน้อยยังบหลอดลงนะดเนาะเผื่ออันพ่อตู้เลี้ยงลานมาเลยเ<ด>นาะจนกล้าเอาเมียมาเฮือนเนาะพ่อตู้เนาะอะไรก่อนมียาละมีคำให้เลยมีเงินคำแตงอะไรหรือเป่อ้าวเนาะ <c oughs> นะหักมากกันก็นอยู่น้ำกันแหละสางน้ำกันเลยแต่เฮาเนี่ยก็ยังบม่ได้แตงได้ห่อเมียนี À, mía ngân mía tè ngân mía rồi ừ. ừ. phải hà ngân hết việc dù thay thăm tham ngan dù thay để kiếp ngân năm càn, à, là ngân nữa mà tèng là mà tèn tụi ing mà tèn tụi ing luôn đây ngân ngân tuần cào cứ nữa ừ đặt nhầy đầy việc nó việc đề ngàn kiếp ngân vậy พากันเอาลูกเอาเมียกะแต่งเอาเองแหละเนาะสีให้ยูรตูแล้วสีเอามาใช้เนาะปูะตู้เนาะมาจะใช้เ่าแล mm ้วเป็เจ็บเป็นโชว์ใช่ไหมเงินบบ้มมีเงินบุ้มีคำแล้วนับมือแต่พอตู้มาตูแล้วแล้วแล้วพี่น้องไงเนาะนับมือนับวันยิ่งสิเป็นต้นไม้ใกล้พังไปเรื่อยๆเลยไอ้เนี่ยกะเดือนซับนับเดือนลซันนี่ก็สิเป็นของน้องต้นกล้าเพิ่นได้เบิ่งแยง สืบทอดไปต่อเนาะพ่อผู้เนาะอืออยู่นําบาดน้ําเมืองนี่แหละพี่น้องได้สิมีตู้ไปใส่มื้อนี้ไปหาจ้างเมื่อวานนี่ก็ไปหาจ้าง่้งจ้างยังอ่นจ้างอาขึ้นต้นเาคนโอ้คนใช้รถไม้เพิ่นเพิ่นได้มือเท่าใดนี่เนาะมื้อละโอ้คันองมื้อ20ันคองมื้ออืกินนําเพิ่นบ่กินเฮาเองบ่เองกินเฮาเอง แจ่วเกลือเองหลาบ้าบ่มีแจ่วเกลือนี่ยให้ไรหลานอาไปแบบนี้เลยคอไปน้ำพ่นอืมบ่มีคนออกคนงาใครบ่กพ่นไปบอกอือดูชวนนคอเนี่แหละเออขึ้นไปพ่นเดยขึ้นน้ำพ่นเนาะเออคนจ้า แม่ตู้ไปตอนนั้นก็ซื้อป่าปนุ้ป่าปนุเพราะว่าทั้งสร้งางจะมี<ว>อาหารกินแม่นแล้วพไปเท่าเนาะพเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานสาร้างเพกกิ่นประจําอยู่นี่กอ็อ่บบ่มีของอยู่ของกินให้ตู้เพิ่นก็อยู่บ่ได้เนานนะแล้วก็ต้อ,องดิ้นรนโอ้เราก็เฒ่าแล้วยัง่ยจริงด้วยเราแตเนาะเนาะจะมังแล้วบ่อส จากทำจากที่เป็นน้ำพอนไก่อาขาวไก่อาำไม่ได้ใช่พักตาแล้วแหละคู่มืู่มอรางเป็นนมือมกักินดิบนั่นแหะเนาะกินแต่พักไดสร้างกัสิบนนอถ่ายออกมาเป็นพักอะไรเราอ่ะพี่น้องเเออต้องมีแนวกินเน่แต่ละมือเราเอาแต่ เกี่ยวหมึกให้เรากินเลยโย่เนาะเออเจ้าพักเรางามเนาะเราปลูกเนาะนี่อ๋อนี่พักอันนี้พี่น้องไอ้นี่พักกันาเสริมบ้านเฮาเอิ้นเนาะอ๋อหอมเลยพี่น้องเลยเนาะคักนนั่นให้ปลาชินอือหูบุรพาตัวนี้บุรพ่าบ้านเจ้าก็เอิ้นคือกันเนาะอือหูบุรพาอันนี้ด้ใช่อันนี้ หอมหอมคือกันเนาะผักกาดกาดคือกันผักบัวผักกาดอะไรจะพยจะพวยจะพวยเอองามเด้สินะพี่แทงคมอยู่นะอือกวานอืออือผักบัวผักชีมกบกบไปเลยเนาะโอ้พี่นางเลยเนาะมีหนามมีทามีพื้นมีไฟยังสิคักไปหนาได้หนิพี่น้อง โอ who, oh, Or, ooh, mm ้อ hmm. oh, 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 ันไฟพ่น mm ต่อมาแต่ใช่ไม okay. oh, so yeah. ่พอต่อแต่เรื่องเขาขอชาดเอ้าเรือนอยู่พุ่นกับมี่ว่าฉันนี่นี่เออบม่ได้เห็นได้นี่โอ้มีเฮือนคนอยู่พุ่นอีกสันนี่เนาะเออสองสามอืมขอคอน้ำเขาอืมขอต่อน้ำเขาขอน้ำเขาอย่างนั้นเขาให้เอ้ยยาอันนี้เพือนอันนี้เพิ่นเพิ่นแบงไฮเดี๋ยนี้เนาะแล้วเขาก็ มันมีแล้วเฮื่อนแล้วซ้านเพื่อนจังเอาน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นเนาะจะเสวยเสียข้าวผ้ซอยเพิ่อนี่ไรเงี้ได้สิมันให้เพิ่นเท่าไรใหชาว่อื้ชา่อพันกี้แต่นก้เพิ่นในช่านด้่ยตุยอย่งไดนี่พี่น้องไอ้ฟืนไฟแนวห้องมมมีเนาะอาศส่เพิ่กนเอาไห้ซำห้อมีนั่นแหละ ซอยกันอันน,น,นี้ได้สวันนี้เบาใค่ไหนยังท่านเขามาบ่มาแล้วมาแล้วสนะนะี่นึงเออมาและมาบอกลองว่าถ้เ้าเด้ารา้าเร้อเเรา้าเราถ้เ้เราถเาาเาอาอเน้อ สร้างสีมือสร้างเพิ่นโอ้บันไดนี่ก็เกี้ยงเนาะมือลูบไปโลดนี่หมู่ย่านอันเสียนปักดอกพี่น้องคักอือเออเพิ่นก็ลังบุกตัวนี้มื้อนี้เนาะเพิ่นอันน่ะเพิ่นบุญฮู้ก่อนเนาะจังตอกตะปูมันจังบ่แตกเนาะ บัตรลูกเบิ้งข้างในแบบอยากจะค่ายสีฟ้าเนาะมันอยากจะค่ายเป็นสีฟ้าเนาะสีสีคำคำแบบนึง่งสว่างสว่างเฮ็ดเฮือนแก้งนี่เออเนาะอันนี้ก็สิเป็นห,อห,อห,อห้องหอของน้องต้นกล้าโอ้บักใหญ่เด,ด,ด้่พี่น้องบ่ได้เนาะเออนอนเอาเสื้อเอาหมอนไว้สบายเลยห้องอืมอืม กัก็กก <c oughs> ได้ห่มต้นหมากลำไยนีดก็ได้นั่นพี่น้องฮะ <c oughs> มีแต่ละมัดระวังแล้วเวลาให้กับลูกกับเมีย บ่ให้ลูกเมียเอาสากกระเบือแกงใส่กันได้วะสากกระเบือแกงใช่นี่ถือนี่แตกเลยได้เนี่ยอ่มันบริคืออ่าบริคือเป้นได้เด้อไม่เป้นมันโบแตกไม่เป้นอันนี้นี่โอ้ยยุนสากกระเบือใส่กันไหมทาม,มันแตกเลยฮ่า เพราะว่ามันทนฟ้าทนฝนแต่ว่าโบทนโบทนสากกระเบือแล้วสากกระเบือนี่ตําแตกเลยตัวนี <c oughs> ้เอคาดประมาณจังมือไอ้ทางขาดว่าคอยเห็ดไปเนาะเมื่อแล้วเม,มื่อไรเนาะเมื่อแล้วจังหวะแล้วเนาะหอนมื่อแล้วจังหวะแล้วเห็นว่าแลแ้วสิบว์เฮงเนาะพี่น้องไอเพิ่น เอ่อเพิ่นใสาสาวมื้อันมันสุกวันเช้านี่ก็อย่าเก็บงานเด้นี่เนาะโอ้ทําในี่ก็สร้างธุกเล้นี่พี่น้องเอ้ยหวยออกแล้วบัดมือขึ้นเฮือนขึ้นซานจังเชิญเพิ่นมาร่วมงานขึ้นเฮือนนํากันเด้อโดยอ่าสร้างเพิ่นแลเฮือนงามได้ก็ย้อนสร้างเนาะ มีอุป,ปรกรณ์บมมีสร้างสร้างโมีสีมือกับโงามเลยพี่น้องเลยอันนี้ถือว่าสร้างเพิ่นเฮ็ดละเอียดเนาะงามหลายนี่คันใดเนี่ยเพิ่นทางสร้างตอ่ออืมอันหนึ่งนี่อืมโอ้เพิ่นต่อบ่อน,นี่โดยต่อขนาดต่อคือเป็นเพนเดียวเลยเนาะ <c oughs> อืมงามเนาะคักขาดขาดเออตอนแรกอือน้องก็คิดว่าเออ ็นมันไม่กีว่าไม่ไม่เส้นเดียวเนาอโดยและท่ายทางสร้าง่นบอกว่าเออไม่ต่ออืมโอ้งามงามพี่น้องไลยคักคักคักเอาเราดีอกดีใจน้ำน้อง่นพี่ว่าได้สร้างสีมือดีว่าเห็ดเท่อนให้เนาะเอากะดีใจน้ำเนาะอันนี้กะอันคาบนั่นกะเฮ็ดสั้นออกก็ได้ไอ้สร้างเลยมันมันมันจังคือตัวนี้มันจังบริทิมนี่ ได้ใส่ได้เบิดเพราะว่าอันนี้มันก็สิได้ใส่งานได้เบิดแต่เขาสั้นเอาแต่ว่าเขาพาพาเป็นซองอนะันเนาะพาเป็นซองอันยังยังสั้นเนาะก็ได้งามขึ้ือนกัน อึแต่ว่าคือสิพออยู่ดอกเนาะพอยังหลายได้นี่พี่น้อง2 1 2 3 4 5 6 7 8ยัง8ตับ๊บเนาะยัง8 5 4 1หาก็ได้ครึ่งนึงอันนใส่น,นี่คือว่าได้มันก็สักครึ่งนึงคือกันเด้นี่กันเนาะเออก็พ่งเทือก็สิอาจสะพอดีๆพี่น้องเลย นะเพราะว่าอาจารย์เคยเห็ดเฮือนหลังหนึ่งอยู่บ้านนั่นกหะเจ็ดสิบเจ็ดสิบแผน่นแต่ว่าบริมีตัวนั้นอันนี้คือสิบพอดีนะพอดีอใส่้องเบิร์เป็นยังไงนะ,ะดีอกดีใจน้เนาะมือนาสิแววเขาม้าหาไม่มาอน,นี้เอาลูกติงมาให้เจ้าก่อนมาอน,นี้งามเอาลูกติงกับ ่าบ่บ่บ่ยอมสีก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะมันงามอยแล้วแต่ว่าถ้าสีย่อมมีสีก็งามไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้อือสันเนาะพ่อโตเดี๋ยวมื้อหน้าสิแวะมาดินนําใหม่เด้อแมาส่งนอ่ลูกติ่งจะซื้อมื้อนี้พอดีบ่เคยลาเพิ่นฝากอ่มาส่งน้องเพิ่นแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยรถเพิ่นแก่บ่ได้เนาะเลยมาส่งมื้อนี้เนาะอ มือสิข <conductor> ึ <thi relied> ้นเฮือนยังบอกอีกด้วยสิมาห่วมงานน้ำเนาะคาดว่าคำว่าแล้ววันเสาร์นี่ประมาณมือไรบาทนี่สิขึ้นทำพวกลูกก่อนนะมือไรอันนั้นมือวันดีวันงามยังทำลูกก็แน่นแน่นกูแล้วพี่น้องกูอยู่กูยิ้มยิ้มแล้วเออทุกคนนะเราบเนาะกับบทต้องถือยังมากมายดอกพี่น้องเลยมีแต่ว่าแล้วแต่ก็ พากันขึ้นรับขึ้นนอนด้วยแล้วเนาะหามือหาวันพอดีมันอันนี้ก็เอ็นมูเอันพวกเล็กๆหน่อยๆก็พากันขึ้นด้วยและมันจังอันนั้นพอดีนอนอยู่นี่เฮงเลยเนาะจักมืออลไรนอนอยู่นี่อือนี่บ๊วยเอ็นมีอย่างมานอนน้ำอีกบ่เดียวนี่เออมันไปแล้วมันมันห้อนเลยเนาะตะกี้ ตะกี้มันมันช่วงหนาผลแน่เลยพี่น้องเลยมขนงูีเต้ีอ่ี่อนเรานี่ก็เล็้มาแน่นี่พี่น้องเเนาะไปเฉพาะเดียวไปทั้งอื่นก่อนเดี๋ยวมึงหน่าสีมาใหม่ด้อโดยสบายดีเดิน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 เดิอดเนเนเดินเลิเดินดนเดินเเนเดดีนนเอนนนนนนเนเ อืมนี่จะผู้ยิ่งไปเนาะบ้านคุณเจ้านี่แปลกเลยพี่น้องผู้ยิ่งไปครับจ้างผู้ชายอยู่เพื่อนโอ้คนไปยังเอาผู้ชายว่ายทางว่าแท้ผู้ชายเนี่ยยังแหงเนาะอืมผู้ยิ่งมันไม่ได้คือแหงผู้ชายเลยโอ้เนี่ยนี่เนาะบ้านเนาะทั้งสี่เฮอทั้งเท่านี่โอ้คนไปเอาผู้ยิ่ง ปุยิงนี่เพิ่นว่ามันบกแข็งแห้งบ้านเห่าเลยอยู่พี่ว่าเพิ่นมัาปุยิงเนาะอยู่พี่เนาะปุยิงก็ช้ำไปใช้โอ้ปุยิงเก่งอยู่พี่คักขักขักเศร้าเลยว่าตาเศร้าเลยที่นี่ดื้อเด้บ้านนี้เด้อโอ้นี่ดื้อโมถึกตาแตกโอ้ยเนาะดีแต่ว่าถึกตาแตกโอ้เลยมีอะเดนื่อยเลยไปเช้าครับเดี๋ยวสิมาใหม่เนาะ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไปพี่น้องเดี๋ยวไปบ้านแก่งคลองต่อก่อนเนาะพบเจอกันอีกคลิปหน้าแล้วกันพี่น้องะเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นผู้พุทผู้ใหญ่ผู้หนึ่งผู้เดียวเลยพี่น้องเลยเนานะทางเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะหมอบหมายให้ทางบอ่อผึ่งเคยละได้เฮ็ดบ้านหลังน,นี้นะพี่น้องเลยเนาะกาถือว่างดงามเนาะพี่น้องเนาะเอ่ขอบคุณทางอ่ทาทั้งสองพี่น้องเลยเนนะาะทั้งอ้ายทั้งสอง หลายๆเนาะให้ให้น้องเพื่อนมีมื่อนี้ได้กัโอ้ยพี่น้องไอเนาะขอบคุกใจขอบคุณนี่แหละเพื่อนว่าพี่น้องไอเนาะความฟึ่งพอใจเนาะความเมตตาเนาะแหมมันกับสิบโอมีให้กับคนทุกๆคนเนาะคนที่บูถึกบกถึกใจเพื่อนนะเพื่อนกับโบให้พี่น้องแหมมันต้องเป็นผู้ที่ว่าถิดสตากับเพื่อนผู้เพื่อนอยากซอยอยหลีว่าสัทธิซะพี่น้องเลยเนาะเพป็นจังอยาก ซอ,อยเนาะนี่แหละแข่งยังกันแข่งได้เพันว่า,าพี่น้องเอ้ยแข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะตัวนี้เอ้าเจอกันใหม,พมห่พี่น้องเนะาลลนะมืัอนี้คลิปนี้ไปก่อนขอบพระคุณที่ไรพี่น้องเนาะส่งมาล้ำรวยเฮงลูกปังนาทีการงาน,นะจะเจริญเจริญโรงเรืองนาทีการงานพี่น้องเลยเนาะ